สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันนี้มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยของวันที่ 21 นะคะ 21 ตุลาคม 65 นะคะ เรามาดูชุดสรุปกันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปดูของวันที่ 21 นะคะ มาดูของวันที่ 20 ก่อนนะคะ ว่ามีฮานอยไหนเข้าบ้างนะคะ สูตรของแอดนะคะ ส่วนมากจะตายนอยปกนะคะ แต่ว่านอยปกเราได้ตัวเจาะนะคะ วันนี้ 3 ตัวไม่แตกนะคะ วันนี้ 3 ตัวไม่แตก มาดูกันเลยค่ะ นอยเฉพาะกิจพระเอกของเรานะคะ โอ้ 49 ก็เข้านะ นอยเฉพาะกิจพระเอกของเรานะคะเรียงนะคะ 576 เป็น 576 นะคะ ในตารางมี 768 ค่ะ 678 เนาะ มันมาไม่ถึงค่ะ มันมาไม่ถึงนะคะ นิดเดียวเองค่ะ โอ้ ไม่งั้นได้2แมทก็เสียใจอยู่ 2 หน่อยนี่ 576 เนาะ เราก็ได้ 79 ไปค่ะ 79 แล้วก็ 49 นะคะ ได้เด้งไปนะคะ แล้วก็มาเข้านอยพิเศษค่ะ นอยพิเศษนะคะ นอยพิเศษก็ได้เด้งไปอีกค่ะ 07 กับ 07 กับ 89 นะคะ แล้วก็นอยปกค่ะ นอยปกเรามาได้ตัวเจาะค่ะ ตัวเจาะตัวนี้นะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าใครได้ไหมคะ ก็ นอยปกเราได้ไปเนาะ แต่มันไม่ใช่ในวิ่งลูดไงคะ แล้วก็ VIP ค่ะ VIP เป็นพระรองของสูตรของแอดนะคะ ก็มีเพราะว่าจะเข้าบ่อยส่วนมากจะเป็นนอยเฉพาะกิจและก็นอย VIP ค่ะ ส่วนมากที่ได้นะคะ จะเป็นนอยเฉพาะกิจแล้วก็นอย VIP ค่ะ นอยปกจะไม่ค่อยเข้านะคะ นอยปกเคยเข้าแต่ 3 ตัวนะคะ 3 ตัว 2 ครั้งแล้วนะคะ 3 ตัวที่จับคู่ให้แบบนี้แตกไป 2 ครั้งแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้เรียงคนละเรียงค่ะ นอยปกเป็น 4 5 6 อันนี้ 6 7 8 ก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ นี่ก็ 5 6 7 แล้วก็มาดูกันค่ะในตารางแตกตัวไหนบ้างนะคะ ในตาราง 6 ตัวแตกหมดนะคะ ในตาราง 6 ตัวนะคะ นอยเฉพาะกิจเข้าไปค่ะ นอยกิจเนาะ นอยปกตายอยู่แล้วค่ะ นอยเฉพาะกิจ 76 นะคะ นอยพิเศษเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ07แล้วก็89นะคะ อันนี้นอย V นะคะ VIP นะคะ71นะคะเข้าไปที่71นะคะ อันนี้แอดคัดออกมาให้จากตัวที่แอดจับ3ตัวนี้นะคะจับ3ตัวนี้เผื่อใครไม่อยากวิ่งอยากลูดเนาะเผื่อใครไม่อยากลูดค่ะก็มาเอาแค่นี้ไปเล่น หรือว่าจะเอาไปแค่4คู่อย่างนี้ก็ได้ค่ะ80 88 60 68อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับหัวเอานะคะ แล้วก็ตัวเจาะนะคะตัวเจาะก็เข้านอยกิจนอยกิจก็เห็นนอยกิจนอยกิจจะ สูตรของแอดจะเข้าบ่อยสุดนะคะนอยกิจ สูตรของแอด แล้วก็นอยปกจะเข้าตัวเจาะค่ะ เพราะว่า VIP หลุดมาแล้วก็หลายหลายวันค่ะเพิ่งมาเข้า 2-3 วันนี้เองค่ะ VIP นะคะเริ่มจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วค่ะนอยกิจกับนอย V เนาะ ถ้าตามภาษานี้เราก็ได้ไป1 2 3 4 5นะคะได้ไป5เด้งนะคะ ได้ไป5เด้งนะคะแต่ว่าใครได้ตัวนี้ด้วยแอดก็ดีใจด้วยค่ะ ใครกันไว้นะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเจาะเนาะตัวเจาะ ส่วนมากตัวเจาะแอดก็เข้าอยู่นะคะตัวเจาะก็เข้าบ่อยค่ะก็ลองพิจารณากันดูนะคะลองจับดูจับปรับสูตรดูเอาค่ะ ก็มาดูของวันที่21กันเลยนะคะ21มีหวยลาวนะคะวันที่21ก็ไม่รู้สูตรยังจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะคะสำหรับ FC นะคะก็ลองพิจารณากันดูเพราะว่าสูตรฮานอยของแอดจะชอบไปเข้า หวยลาวพัฒนาค่ะ หวยลาวพัฒนายังไงงวดนี้ก็อาจจะเบิ้ลอีกนะคะเบิ้ลเพราะว่าแอดชอบเบิ้ลอีกแล้วนะคะก็สายเบิ้ลนะเนาะ จะเป็นเรียงมากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ2 3 4 4 5 6อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สูตรฮานอยจะชอบไปเข้าเฉพาะไปเข้าลาวพัฒนาสูตรลาวพัฒนาจะ ชอบมาฮานอยก็ลองพิจารณากันดูค่ะไม่รู้สูตรจะตรงปกไหมนะคะมันชอบเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วค่ะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ขออภัยค่ะ ก็มาดูกันเลยนะคะของวันที่ 21 ตุลาคม 65 นะคะ กล้องล้ม 21 ตุลาคม 65 นะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิ่งลูดให้ไปที่ 5 กับ 6 ค่ะ วิ่งลูดให้ไปที่ 5 กับ 6 นะคะ จับคู่เป็น 5 4 5 8 5 5 นะคะ 6 4 9 4 6 8 9 8 6 6 9 9 นะคะ อันนี้ก็แอดก็เอา ตัวนี้ค่ะมาจับให้ค่ะ ก็เป็น 5 6 5 9 เนาะเดี๋ยวจะเหมือนงวดที่ออก 53อะค่ะไม่ได้เอามาจับคู่กันไงคะ ไม่ได้จับคู่กันให้ก็เลยเอามาจับคู่ให้ค่ะ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะคะของงวดวันที่ 21 ตุลาคม 65 นะคะอันนี้เป็นเลขของแอดนะคะเผื่อใครชอบ3ตัวนะคะแอดก็เอามาแบ่งปันค่ะแบ่งปันก็พอได้อยู่ก็ใครชอบก็ลองดูค่ะเอามาแบ่งปันนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยค่ะเพราะว่า อันนี้มันไม่รู้จะยังไงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเลขสูตรค่ะ ก็ลองพิจารณาดูค่ะ ตารางนะคะมี5769นะคะ5769 243นะคะ243นะคะ แอดจับคู่ให้นะคะมี576 579นะคะ574 556 559นะคะแอดกำหัวให้ด้วยนะคะ554 376 379นะคะ374 356 359 354 3ถ้าจะแอดจับไวกว่านี้ก็คงมีอันนี้ออกดาวปกนะคะออกดาวปกนะคะดาวปกติอะค่ะ ตี 3มันออก359นี่แหละค่ะ อันนี้ก็ของวันที่21นะคะก็ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ลองพิจารณากันดูค่ะขอให้เฮงขอให้ปังนะคะวันนี้เราก็แตกไป3นอยนะคะสำหรับแอดถือว่าเป็นแค่3นอยเพราะว่า นอยปกมันไม่เข้าตัววิ่งลูดค่ะนอยปกไม่เข้าตัววิ่งลูดนะคะแต่ไปเข้าตัวเจาะค่ะ อย่างนั้นเรียกว่าเข้า4นอยไหมก็ไม่รู้นะคะสำหรับตัววิ่งลูดเข้าอยู่แค่3นอยค่ะ3ตัวไม่แตกนะคะ3ตัวในตารางไม่แตกค่ะ3ตัวในตารางไม่แตกนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขชอบของแอดเนาะเป็นเลขส่วนตัวนี่แหละค่ะก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะเผื่อใครชอบด้วยนะคะ ก็ลองดูค่ะในตารางก็เยอะแล้วเนาะก็ลองพิจารณากันดูค่ะเผื่อเฮงเผื่อปังไม่ได้ วันนี้ในตารางไม่แตก3ตัวน่าจะวันนี้หรือเปล่านะคะเมื่อวาน เราไม่แตก3ตัวค่ะเมื่อวานไม่แตก3ตัวนะคะ ถ้า3ตัวแตกเคยแตกแค่นอยปกและก็นอย VIP ค่ะ แอดเคยได้แค่นอยปกและก็นอย VIP นะคะสำหรับในตารางค่ะที่จับแบบนี้8คู่อะค่ะ8ชุดที่แอดจับแบบนี้8ชุดอะค่ะ ได้มา3ครั้งก็เป็นปกติแล้วก็ VIP ค่ะ ยังไม่เคยมาเฉพาะกิจแล้วก็ พิเศษเลยค่ะ ทั้ง3รอบเป็นปกติแล้วก็ VIP ค่ะ ก็ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้แตก3ตัวบ้างนะคะขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะถูกหวยกันทุกงวดนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้สูตรเดินดีขอให้เข้าขอให้ FC ได้เฮงกันนะคะสวัสดีค่ะ